ความจริงเผยฉากจุ๊บอ้างเป็นวีและเจนนี่ที่แท้คือเฟคนิวส์หลังสร้างความฮือฮาไปทั่วโลกเมื่อมีการแชร์ภาพของวีและเจนนี่มีความสุขกับการออกเดทริมแม่น้ำแซนในกรุงปารีส ทั้งสองคนเดินจับมือกัน และมีผู้ชายที่เชื่อว่าเป็นผู้จัดการ บี ที เอส และ BLACPINK เดินตามหลังคอยดูแล ในวันเดียวกันก็มีการโพสต์ภาพถ่ายจำนวนมากทางออนไลน์ นอกเหนือจากวิดีโอคู่บนทวิตเตอร์ เป็นภาพถ่ายคู่รักชายหญิงที่มีลักษณะคล้ายกับวีและเจนนี่BLACPINK นั่งอยู่ริมหน้าต่างของโรงแรม และมีซีนจูบหวานๆที่แก้ม จนกลายเป็นไวรัลทั่วโลก ชาวเน็ตบางคนแสดงความคิดเห็นอ้างว่าวีและเจนนี่มีความสุขกับการออกเดทใน hotel อย่างไรก็ตามได้รับการยืนยันแล้วว่าภาพถ่ายดังกล่าวซึ่งแพร่กระจายและอ้างว่าเป็นวีและเจนนี่นั้นคือเฟคนิวส์และข่าวปั่น เพราะที่แท้จริงแล้วเป็นวิดีโอของคู่รักชาวจีนที่โพสต์ลงใน ติ๊กต็อก เวอร์ชันภาษาจีนตั้งแต่เดือนมีนาคมที่ผ่านมา